สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูกับข้าวง่ายๆที่ใช้เวลาแค่ 5 นาทีเท่านั้นเองนะครับนั่นก็คือเมนูแหนมผัดไข่ครับสูตรนี้ตัวแหนมเนี่ยเปรี้ยวเค็มกำลังดีเลยนะครับเพราะว่าเป็นแหนมที่เราทำเองนะครับก็เลยสามารถควบคุมความเปรี้ยวความเค็มได้นะครับมาผัดกับไข่ที่มีความนุ่มๆแล้วรสชาติอร่อยกลมกล่อมมากๆเลยครับเพิ่มความหอมด้วยต้นหอมขึ้นช่ายแล้วก็พริกจินดาเขียวแดงนะครับคลุกกับข้าวสวยร้อนๆแล้วอร่อยมากๆเลยครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับอย่างแรกจะเป็นแหนมที่เราทำเองนะครับเราใช้ทั้งหมด4ห่อหรือประมาณ200กรัมครับเราจะทำแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 2-3 วันนะครับก็จะได้ความเปรี้ยวเค็มกำลังดีเลยครับต่อไปก็จะเป็นไข่ไก่5ฟองกระเทียมจีนกลีบใหญ่ประมาณ 5-6 กลีบพริกจินดาเขียวแดงประมาณ 6-7 เม็ดต้นหอมขึ้นช่ายหั่นเป็นท่อนประมาณ1ถ้วยปรุงรสด้วยซอสหอยนางรม1ช้อนโต๊ะซอสปรุงรส1ช้อนโต๊ะแล้วก็น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับขั้นแรกเราก็นำต้นหอมขึ้นช่ายเนี่ยนำมาหั่นให้เป็นท่อนก่อนนะครับตัวแหนมผัดไข่เนี่ยมันจะเข้ากับกลิ่นของต้นหอมกับขึ้นช่ายมากๆเลยนะครับ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็นำกระเทียมเนี่ยมาสับหยาบๆนะครับวันนี้ daddy ใช้เป็นกระเทียมจีนกลีบใหญ่นะครับกลิ่นก็จะไม่ค่อยฉุนแล้วก็เนื้อค่อนข้างเยอะนะครับเพื่อนๆจะใช้เป็นกระเทียมไทยก็ได้นะครับ เราก็นำมาบุบให้แหลกก่อนนะครับจากนั้นเราก็สับหยาบๆครับหรือเพื่อนๆจะใช้วิธีการโขลกหยาบๆเอาก็ได้นะครับ นี่นะครับเสร็จแล้วเราก็พักทิ้งไว้ก่อนนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำพริกจินดาเขียวแดงเนี่ยมาหั่นแฉลบนะครับตัวพริกจินดาเขียวแดงเนี่ยนอกจากจะให้ความหอมแล้วก็ยังมีความเผ็ดด้วยนะครับอันนี้จะใส่มากใส่น้อยนี่แล้วแต่ความชอบเลยนะครับเราใช้2สีเลยนะครับมันจะได้สีสันจะได้สวยงามขึ้นด้วยครับต่อไปก็จะเป็นส่วนของแหนมนะครับเราใช้แหนมหมูที่ผสมกับหนังด้วยนะครับอันนี้จะเป็นแหนมที่เราทำเองนะครับเราทิ้งไว้ประมาณ 2-3 วันก็จะได้ความเปรี้ยวความเค็มพอดีเลยนะครับถ้าเพื่อนๆอยากได้สูตรการทำแหนมนะครับเดี๋ยว daddy จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้เลยครับ พอเราแกะใบตองออกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะนำมาหั่นให้เป็นชิ้นนะครับเวลาเราผัดเนี่ยมันจะได้ไม่จับตัวกันเป็นก้อนครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับขั้นแรกเราก็ใส่น้ำมันลงไปประมาณสัก1ช้อนโต๊ะนะครับจากนั้นเราก็นำกระเทียมเนี่ยลงไปผัดกับน้ำมันให้หอมเลยครับ พอกระเทียมเริ่มส่งกลิ่นหอมแล้วนะครับเราก็จะนำแหนมเนี่ยลงไปผัดกับกระเทียมให้หอมเลยครับ เวลาใส่ลงไปแล้วเราก็ขยี้อย่าให้มันจับตัวกันเป็นก้อนนะครับ เราจะผัดเราก็ขยี้ไปสักพักหนึ่งนะครับให้น้ำของแหนมมันออกมานะครับมันจะได้หอมครับ พอทุกอย่างส่งกลิ่นหอมแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็นำไข่ไก่ใส่ลงไปเลยครับ จากนั้นเราก็ขยี้ไข่แดงให้แตกครับ แล้วก็ปล่อยให้ไข่ไก่เนี่ยมันเซ็ตตัวสักครู่หนึ่งนะครับ จากนั้นเราก็คนไข่กับแหนมให้เข้ากันครับ จากนั้นเราก็ผัดขยี้ไปเรื่อยๆนะครับ ให้ส่วนผสมทุกอย่างเนี่ยเข้ากันครับ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะปรุงรสครับ อย่างแรกเราก็ใส่ซอสหอยนางรมตามด้วยซอสปรุงรส แล้วก็ตัดหวานเล็กน้อยด้วยน้ำตาลทรายครับ จากนั้นเราก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ผัดไปเรื่อยๆจนมันแห้งเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะใส่พริกจินดาแดงซอยนะครับ แล้วก็ผัดไปอีกสักครู่หนึ่งนะครับ ให้พริกเนี่ยมันสลดลงสักนิดหนึ่งครับ สุดท้ายเราก็ใส่ต้นหอมกับขึ้นช่ายหั่นเป็นท่อนลงไปครับ แล้วก็ผัดต่ออีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ ให้ต้นหอมกับขึ้นช่ายเนี่ยมันส่งกลิ่นหอม เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ เราใช้เวลาผัดแค่แป๊บเดียวเองนะครับ เสร็จแล้วเราก็จัดใส่จานเสิร์ฟได้เลยครับ นี่นะครับ กลิ่นของต้นหอมขึ้นช่ายเนี่ยมันเข้ากับผัดแหนมมากๆเลยนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูแหนมผัดไข่หรือว่าแหนมคั่วไข่ครับ สูตรนี้เนี่ยเราคั่วกันแบบแห้งๆนะครับ กลิ่นหอมๆ ตัวแหนมเนี่ยมีความเปรี้ยวเค็มกำลังดีนะครับ แถมมีหนังกรุบๆให้เคี้ยวเพิ่มด้วยนะครับ ส่วนตัวไข่ที่เราคั่วแห้งๆเนี่ยมันก็จะมีความนุ่มแล้วก็มีความหอมของกระทะไหม้นิดๆนะครับ เข้ากันแล้วก็อร่อยลงตัวมากๆเลยครับ ถ้าใครชอบความเผ็ดนะครับ เราก็ซอยพริกใส่ลงไปเยอะๆนะครับ มันก็จะเพิ่มความเผ็ดทำให้รสชาติเนี่ยมันอร่อยมากขึ้นด้วยนะครับ เพื่อนๆก็ลองนำไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ daddy ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ หรือถ้าใครอยากมีส่วนในการสนับสนุนช่องเรานะครับ เพื่อนๆสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เราพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ